โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมใน pookillyou Gamer นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ผมจะมาเล่น Micro Battle ให้ดูกันนะครับ โอเคครับ ซึ่งเป็นระบบแบบทีมนะครับ ให้ตีกันนะครับ ทีมไหนที่เหลือรอดเป็นทีมสุดท้าย ทีมนั้นจะชนะนี่ครับมา ก็รอครับ <coughs> รอให้ครบ 12 คนก็จะเริ่มเล่นนะครับ ไม่ได้มาเล่นนานและคิดถึงจังเลยนะครับ ก็โหคิดถึงมากครับ แหม ก็ใครอยากได้เซิร์ฟนี้ไปเล่นก็ใต้คลิปเลยนะครับ ใต้คลิปครับ โอเค นี่ก็เป็น Micro Battle ภาคที่ 1 นะครับ แต่ผมจะเขียนในคลิปว่าเป็นเซิร์ฟคุกกี้นะครับ ไม่รู้ครับ แต่รู้ชื่อเซิร์ฟคุกกี้เนาะ โอเคอะอย่าพูดมากครับ เริ่มเล่นกันเลยนะโอ้ยแหลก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 มาก สีเขียวมาโอ้ย โอ้โห แพ้ครับ แพ้ไม่เป็นไร แหลกมากครับ ปกติก็แหลกอยู่แล้วนะ ยิ่งมาอัดอยู่ด้วยโคตรแหลกอ้าวอยู่เหลืองแล้วเหรอ เมื่อกี้ก็อยู่เหลือง ตอนนี้ก็อยู่เหลือง อะไรเนี่ย โอเคมาเล่นอีกสักตาครับ เมื่อกี้พลาดจริงๆ บอกแล้วครับไม่ได้เล่นมาโคตรนานครับ สีแดงว่ะ สีแดงมันบุกเข้ามาได้ สีฟ้าก็ท่าทางอันตรายครับ โอเค โอเค โอเครอให้เขาบุกมาครับ อย่าบุกไปดีโถอย่าบุกไป ให้ฝ่ายตรงข้ามให้เพื่อนผมตีให้เพื่อนผมตี เดี๋ยวเฝ้าให้ เดี๋ยวเฝ้าให้ โอ้ยเขียวเขียวบุกมา เขียวบุกมา ทำไงดีทำไงดี บุกสิครับ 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 บุกดิครับ โอเคครับ มา มันไม่มีใครใช้สายเนาะ ไม่มีใครใช้สายแล้วครับ ไปครับ เก็บไปแล้วหนึ่งคนครับ โอเค เก็บไปแล้วหนึ่งคน กินนี่แปลว่า เฮ้ย มา มาโอ้ย โอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับ เหลือกันกี่คน เหลือกัน3คนอะ รอให้เขาบวกกันก่อนนะครับ ให้เขาบวกกันก่อนจริงๆ เรามาพักอยู่ตรงนี้นะครับ ใครชนะ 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 โอเคครับ ไอ้นี่ อุ้ย สายจ้ำ กระโดดเหรอ กระโดดเหรอ อยู่ไหนวะ โอ้โห เอาเฮ้ย โอ้โห แพ้อีกแล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟที่สนุกจริงๆ บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ใต้คลิปเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ถ้าผมมีข้อบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้ครับ คอมเมนต์บอกได้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ โอเค